แกตัวต่อในสวนดอกไม้
ขอตอบแกได้ไหม
หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอพี่แอมขับขับ Vespa ปุ๊บเหมือนอะไรรู้ปะเหมือนกำลังแบบอสมกำลังจะไปตรวจความดันตามบ้านอ่ะอาสาธิตปั๊มหัวใจหน่อยแบบอสมแยม แล้วก็ แกแล้วคนป่วยทำไมต่อยคนช่วยชีวิต Poocao Channel สวัสดีค่ะพี่แอมสวัสดีไม่พร้อมเพื่อนอะแก
เออให้โอกาสเขาหน่อยเอาใหม่ได้ไหม
ก็ไม่พร้อมอยู่ดี สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะพี่สาว
ที่ไหนคะแชมเปญ ที่ไหนคะพี่แอน ที่ไหนคะ แจ๊บ
ขอตัวลาไปแล้วค่ะ ถ้าเกิดใครจำได้เนาะเราเพิ่งแบบว่าไปสัมผัสบรรยากาศชายหาดอิตาลีมากับ Vespa นี่แหละ และวันนี้ก็เกิดขึ้นอีกหนึ่งครั้งแล้วนะคะ เป็น Music Festival แบบด้านหลังนี้เลย
แบบด้านหลังนี้เลยเหรอ
ก็คือเดี๋ยววันนี้เนี่ย Vespa เนี่ยเขาจะจัดงานแบบว่าเป็นการรวมพลคนรัก Vespa หรือที่เขาเรียกว่า Vespisti
มันคือการรวมตัวของคนที่ขับ Vespa แบบตัวจริง มันคือ
ใช
ใช่
community ของเขาจริง
่ ใช่ แล้วคือนี่
คาราวานเวป้าเยอะมาก
คือว่าแห่แหนกันมาเป็นขบวนเลย แล้วคันนี้จอดตรงไหนดีคะเนี่ย
มีใครอยากขี่ไหมอ่ะ
แล้วจะบอกเลยว่าวันนี้ธีมงานของเขาอะคือ Wasp in the Park นะคะ
เดี๋ยวค่ะ
เป็นตัวต่อ
เอาไว้ต่อย
เอาเว้ย
ที่แบบอยู่ในสวนดอกไม
ดอกไม้แบ้บนี้เล
แบบนี้
แบบนี้เลย
ย ดอกไม้จาน
ไม่คือบอกว่าคำว่า wasp เนี่ย นอกจากจะหมายถึงตัวต่อแล้วก็ยัง represent ถึงความเป็น Vespa ด้วย
เธอเป็นเวสย่า
ก็คือบอกไปแล้วว่าเนี่ยเราจะมาดูแบบ Music Festival กัน เหมือนไปดูลูกที่งานโรงเรียนนะ
แก
มันดูแก่เหรอ
ค่ะ
ดูแก่กว่าโรงเรียนอีกอ่ะ แกอยู่
ระหว่างคุณแม่กับโรงเรียนใครเกิดก่อนกัน
คุณแม่
แรงมากอ่ะ
และวันนี้นะคะเรายังได้มาพบกับคอนเสิร์ตของใครบ้างคะ
ๆปามี่ค่ะ
เออ
ส้มมารวยค่ะ
มารีพี่บอยพีซเมเกอร์
มารี
ซึ่งอยู่ตรงนี้กับเราแล้ว
งั้นก็ตีกอล์ฟได้ดิ
บอกเอา
และงานในวันนี้นะคะ ยังมีการเปิดตัวสีใหม่ล่าสุดของรถ Vespa กันด้วย
นี่เลยค่ะ
แกแกแกไม่ใช่คันนี้
ไม่ใช่หรอ
แต่ว่าวันนี้ฉันรู้เลยว่ามีคนชอบปามี่มาก อย่างฉันจะชอบปามี่เพราะว่าฉันเลี้ยงผมมาเลย ให้ผมมีความแบบเป็น
เปิดให้ดูด้านหลังเลย
แต่ว่าตอนนี้ฉันรู้สึกเหมือนฉันอยู่โรงพยาบาล
ทำไม
อะไรชุดคนไข้
แก
บุรุษพยาบาล
เตียงเป
อ่าโอเคทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในดีกว่าว่าจะสนุกแค่ไหนนะคะไปดูกันเลย
ไปดูกันเลยเอา
สำหรับงานครั้งนี้นะคะ ชื่อว่า Vespa Festa เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์เลยนะคะ ที่ทาง Vespa เนี่ยจะชวนชาว Vespisti มาสร้าง Viva Moment ดื่มด่ำบรรยากาศ Music Festival ในรูปแบบของดนตรีในสวนเป็นพื้นที่ที่จะสร้างมวลความสุขขนาดใหญ่ไปพร้อมกับเสียงดนตรี ฟังดูเวอร์สุดๆอ่ะเดี๋ยวไปดูในงานกันเลยค่ะ
Poocao Channel อ่ะพี่สาวบรรยากาศเข้ามาในงานคือมันแบบว่าสดชื่นสดใส
เขาชาสดใสสีสันคือเยอะมากเห็นแล้วฉ่ำเห็นแล้วตื่น
ใช่ แล้วคือเขาบอกเลยว่าเนี่ยเขาได้แรงบันดาลใจมาจากยุค หกสิบ ที่เป็นยุคของการกำเนิด
เออ
Music Festival ขึ้นมา
ใช่ซึ่งตอนฉันเกิดไม่ทันเดี๋ยวให้เธอเล่าเลยละกัน
ฉันเกิดไม่ทันเหมือนกัน
โอ้ย
และในช่วงเวลานั้นที่เป็นยุค หกสิบ นะเป็นยุคเบ่งบาน และเป็นยุคกำเนิดของรุ่นอ่อ Sprint แล้วก็ Primavera ด้วย
เออ Vespa ก็อยู่ในช่วงนั้นพอดีใช่ไหมล่ะ
ใช่คือแบบเลิศสุดๆนะคะ แล้วตอนนี้เรากำลังจะเดินไปลงทะเบียนกันเพื่อเอา wristband เข้างานกันนะครับ
วีว่าลา Vespa ซึ่งแปลว่า
Moment จี จี
จี
เวสป้า มาที่ผมได้ไหมคะ เอามาสองมือเลยกูเราต้องสองมือเลยแก
ใช่
จะได้ไม่ดื้อ เอามา คุณรอไม่ได้เลย เอาอุ๊ย แน่นอ่ะไม่ใส่แล้ว
โอ๊ย
พีเอ็ม
อ่าใส่ไม่ได้
เอา วันนี้นะคะมีการ tie-in สเปรย์ผมด้วยเพราะว่าขี่สกูตเตอร์ Vespa มาแต่ผมไม่กระดิก
ผมไม่พัง
นี่เป็นชุดในการขับขี่แบบจริง ๆ เลย
จริงๆมันเป็นระบบ
ผู้ใช้จริง
safety ไม่ลื่นเวลาบิดคันเร่ง
นี่แล้วรองเท้าเนี่ยนะแบบว่าที่ต้องมีส้นอ่ะไม่ได้ว่าเสริมบุคลิกนะ
ทำไม
ต้องเผื่อเวลาเราเบรกแล้วแบบเอาส้นช่วย ยิ่งส้นมันสูงมันใช้ได้นาน เวลามันสึกมันอะไร บ๊ายบายค่ะ
เอ้าหน่วยแพทย์ฉุกเฉินอยู่ตรงนี้เหรอคะ
เตียงเดินได้
เวนเปล แกบรรยากาศในงานว่ามาก แล้วคือแต่งตัวมาเข้าธีมสุดๆเลย เป็นมวลเถาวัลย์ป่าใบเขียวแบบมวลพฤกษชาติ
แล้วคือตอนเข้ามาฉันตกใจมากมันมีบรรยากาศของสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากซึ่งสวยมากคือข้างนอกก็เป็นเหมือนสถานที่ทั่วไปแต่เข้ามาแล้วเหมือนเขาแบบเนร
ใช่ อีกโลกหนึ่งเลยอ่ะมันสอดคล้องกับธีม
เนรมิตให้มันเหมาะกับ
Wasps in the Park มาก ๆ เลยโลดแล่นอยู่ในสวนดอกไม
สวนดอกไม้้เพราะอะไรนะหรอแกเพราะว่า
เพราะว่าวันนี้นะคะเขาจะมีการเปิดตัวรถ
วันนี้
Vespa สีใหม่นะคะ รุ่น Primavera S Touring เนี่ย สี Yellow Sole จะสวยแค่ไหน จะจึ้งแค่ไหนนะคะ
ก็ต้องรอดูนะคะ
ใช่ แล้วก็ตอนนี้ตื่นเต้นเวอร์เพราะว่ารอดูคอนเสิร์ตด้วย รอดูโชว์ด้วย แล้วก็ลุ้นว่าใครกันนะจะเป็น Vespisti สามท่านที่เป็นไอดอลในยุค วาย ทู เค ที่จะเปิดตัววันนี้ แต่อย่างหนึ่งที่รู้สึกได้ ความอบอุ่นของ community นี้แก
เพราะว่าเขาอะแบบตั้งแต่หน้างานเราเห็นมาว่าเขามาเป็นคาราวานแล้วเนาะแล้วพอแบบเข้ามาคือเขาก็แบบมีความเป็นแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะเป็นคาราวานมาด้วยกันแก
เออ ใช่ ใช่ และทุกคนนะคะจะบอกเลยว่าถ้าใครอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของ community Vespa คือการมี Vespa ไปขับหนึ่งคัน ไม่ใช่แค่ยานพาหนะนะ แต่เป็นการซื้อไลฟ์สไตล์ มันเป็นการแบบว่าได้อยู่ใน community ที่อบอุ่นอันนึงเลย ไม่ว่าจะมีอีเวนต์อะไรจะเห็นได้เลยว่า real user อะเขามารวมตัวกันจริง ๆ ทุกงานและบ่อยมากเลยนะคะ
แล้วก็คือ Vespa เนี่ยเขาก็จะมีการจัดการให้แบบรวมตัวกันไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นกิจกรรมตลอด่
รวมตัวกันเรื่อยๆ ใช
เวลา
เอ อ พูดถึงการรวมตัวล่าสุดนะคะ เพิ่งมี flash news มาบอกเลยว่า วันนี้เขาจะมีการประกาศด้วยนะคะว่าวันรวมตัวของคาราวาน Vespa ของปีหน้า ก็คือวันที่ เก้า และ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเอง สาวก Vespa Vespisti ทั้งหลาย Real User ทุกท่าน เตรียมตัวกันได้เลย อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตม่วนๆใจจอยกับในงานก่อนแล้วกันเนาะเขาบอกว่า Wasp in the park Wasp คือตัวต่อ แต่ทำไมฉันเห็นแมลงก้นกระดกอ่ะ
ฉันเป็นยุงค่ะ
อีกแล้วเหรอ
และความเซอร์ไพรส์นะคะไม่ได้มีแค่ความอลังการของการจัดงานที่เต็มไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์นะคะ แต่ว่าทาง Vespa เนี่ยเขามีการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ที่เป็นตัวพ่อตัวแม่แห่งยุค วาย ทู เค ด้วย นั่นก็คือพี่ปามี่ พี่เจมนทน และพี่เรย์แมคโดนัลล์ค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ ยังมีการเปิดตัวสีใหม่ล่าสุดของ Vespa Primavera S Touring สี Yellow Sole เหลืองอร่ามสดใสมาก
มาค่ะทุกคนสาวโซเชียลอย่างเรา
ตามมาเลยค่ะเพื่อนๆคุณที่หมุนเนี่ยตามมาเลยค่ะเพื่อน
ไปถ่ายรูปกัน เป็นหลักสูตรใหม่ของรอดอนะคะ เคลื่อนที่โดยวิธีการหมุน
ไปดูตัวต่อในสวนดอกไม้กันเร็ว
ไหนตัวต่อ แกตัวต่อในสวนดอกไม้
ขอตอมแกได้ไหม
แก
แล้วพี่เอ็มเลือกนานมากตอนผู้ชายอ่ะไม่เคยเลือกเลยพอมุมถ่ายรูปอ่ะเลือกนาน
ฉันเจอแล้วนางจะเอาฟ้า
เออผู้ชายไม่เลือกเลยหรอกเออทุกทุกคนต้องมีรูปกับรถ
มาก
Vespa นะ
แล้วเอาคันนี้
แก
เอาแล้วนะคะคุณผู้ชม
จบพอพี่แอมขับขับ Vespa ปุ๊บเหมือนอะไรรู้ปะเหมือนกำลังแบบอสมกำลังจะไปตรวจความดันตามบ้านอะ ไปตรวจความดันเหรอ
สวยไหมคะคุณผู้ชม เดี๋ยวแก
น่ารักไหมคะ
แล้วหน้าไม่ยิ้มเลย
พี่แอม และแกไปตรวจความดันตามบ้านไม่ยิ้มแบบนี้ใครเขาจะกล้าให้แกตรวจ
ฉันยิ้มแล้วนะ
แล้วขับรถอ่ะ ปล่อยมือ
ฉันขับรถปล่อยมือนะ
แกชีทำผิดบีบหรอ
เออขอหน้าตรงนะคะไม่ใช่หน้าเหี้ย
เฮ้ยแก
ถ่ายไม่ได้
แกแล้วใครเอาตู้เย็นขึ้นไปตั้งนั้นอ่ะแล้วผ้าคลุมมันเบลอ
แกแล้วดูแต่งตัวดีใส่ชุดสีฟ้าคิดว่าสวยหรือไง
แกแกแกคนนี้สิ หน่วยแพทย์เคลื่อนที่
ลอง ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมีคุณย่าเป็นลมก็ให้แพทย์เข้าชาร์จเลย
อาสาธิตปั๊มหัวใจหน่อยแบบอสมแยม
อย่างนี้นะคะ
แล้วก็ แกแล้วคนป่วยทำไมต่อยคนช่วยชีวิต แกแต่ว่าพี่แอมเนี่ยเป็น real user นะ แอล จี บี ที อย่างเราเวลาขับรถเนี่ยขาต้องหนีบ ขาต้องหนีบไหล่ต้องผายศอกต้องหนีบเข้ามาแกศอกต้องหนีบ
Poocao Channel
เจอเธออีกแล้วที่มา รักไม่ควรหัวใจ จะไปไหนจะใครมากมายทำไมมันมองหาเธอ
ทุกคนคะตอนนี้นะคะ ระหว่างที่แบบว่ารอศิลปินท่านอื่นนะคะเราก็มีการพักเนาะด้วยการนั่งด่าพี่แอม
ไม่อยากทำเลยว่ะแต่ก็เออก็ได้
เอาเลย
ด่าชุดฉันอสมมั่งพยาบาลมั่ง
สมควรด่าไหมคะ พี่ชิโกะนะไม่ใช่เป็นพยาบาลสาวไงเป็นพยาบาลหนุ่มเลย เป็นชุดบุรุษพยาบาลเพราะว่ารองเท้าเป็นสีขาว
เขาให้แต่งตัวแบบเป็น feel ยุคแบบ
วาย ทู เค หกสิบ
เข้าใจผิดนี่ไงอาชีพในฝัน
ไม่เป็นไรลงหรอฉันนั่งไม่ได้แก
แล้วคือกางเกงก็ตึงรองเท้าก็แน่นให้อสมช่วยไหม
เอา วี วาย พี Maker มาแล้ว อุ้ยมันหลุด
เย้
เออเห็นไหมล่ะ
ล่าสุดนะคะก็จะกลับไปตรวจในส่วนของหลังล่างต่อเลย
แล้วก็หู
เพราะว่าดนตรีมันฉ่ำแล้วเต้นกันแบบว่าเต้นแอวลั่นปัดเกิน
ฉันเข่าเกือบตาย
ฉันเต้นท่าสวยๆแกมาขับท่าฉันได้ยังไง อ่ะวันนี้เป็นไงบ้างกับบรรยากาศของดนตรีในสวนดอกไม้พฤกษชาติพฤกษศาสตร์
พี่ยาไปบ้างดี
ฉันก็รู้สึกว่าคอนเสิร์ตเนี่ยมันเป็นแบบอะไรที่แบบ enjoy สุดๆ แล้วก็เพลงที่แบบสามารถแบบร้องตามกันได้แล้วก็สนุกมาก
ๆอ่ะพี่บุญรอดเป็นไงบ้าง
ฉันชอบแบบ community นี้มากเขาม่วนจอยกันจริงแก
ใช่ ก็คือจะบอกว่าบรรยากาศแบบนี้ Vespa เขาจะมีมาเรื่อยๆเลย เพราะว่าใน community ของ Vespa Real User หรือว่าคนขับขี่ Vespa หรือที่เราเรียกกันว่า Vespisti เนี่ยเขาจะมีกิจกรรมมารวมตัวอย่างนี้อยู่แล้ว ถึงแม้ว่าทุกคนจะไม่รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ connect กันด้วยแบบวัฒนธรรมของความเป็นชาวเวสป้า
อืม
ใช่ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบมาจากไหนก็ไม่รู้นะแบบต่างคนต่างมาแต่พอมาถึงปุ๊บมัน connect กันรู้จักกันจอยกันคือมัน
อืม
มันจะเลยมัน
อบอุ่นมาก
นี่ชอบสองส่วน
เออ
ส่วนแรกที่ว้าวเลยก็คือคาราวาน Vespa ตอน
เออ
อุ้ยแก
เริ่มต้นเลยก็คือเยอะกว่าที่คิดมากแล้วคือทุกคันสวยหมดยกเว้นแก
เยอะ เยอะ เออ
เอา
แล้วก็อันที่สองที่ชอบก็คือว่า Vespa ทำถึง Music Festival มากวันนี้
แก
ทำถึงจริง
นะคะสำหรับ เอฟ ซี และพี่ส้มมารวยชอบมาก
มาลี
สำหรับฉันนะคะฉันก็ชอบพี่ปามมวยมาก
อ่า
บาร์บี้
แกแบบพี่ปามมี่แบบร้องเพลงแต่เกี่ยวกับแฟนเก่าแล้ว
แกเคยมีแฟนยัง
แกไม่ได้เหรอ
มันร้องไม่ก็ไม่ได้เออมันแบบ
ชาติที่แล้ว มีแฟนเก่าที่เมื่อชาติที่แล้วอ่ะ
มันคิดไม่ออกมันก็เลยร้องไห้แก
เราถามได้ข่าวว่าเดี๋ยวปีหน้าจะมีการรวมแล้วบ้าง
ใช่ เออ จะบอกว่าใครที่แบบว่าเป็นสาวก
เออ
Vespa เนาะ เป็น Vespisti เนี่ย
อืม
ปีหน้านะคะ เตรียมตัวเลยเพราะว่า Vespa เนี่ยเขาจะมีการรวมคาราวาน Vespa วันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ
เออชาวเว็บบ้านเจอเลย
เจอเลยเกียมเลยนะคะ
เออ
อ่าวันนี้นะคะก็เธอก็ขอไปนอนหลับเอาแรงก่อนนะคะใครชอบคลิปนี้นะคะ
เออ
ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยนะคะ ก็จะได้มารวมตัวทำอะไรกันสนุกสนุกอีกนะ วันนี้พวกเราทั้งห้าคนนะคะ ขอตัวลาไปแล้วนะคะ
นี่นะ
เสียง Vespisti เหรอ
ใช่เสียงส่งจุ๊บให้กับพี่ตากล้อง
เสียงเครื่อง
เขามีทะเบียนสมรสแล้วด้วย
บาปบาปบาป
ต้องการทะเบียนสม
Poocao Channel
วันนี้ฉันมีเรื่องเล่าเรื่องเล่าของพี่แอมล่าสุดนางคิดถึงผู้ชายคนหนึ่งมากแล้วผู้ชายเขาก็เครียดอ่ะเนาะเรื่องแบบชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
เออ
พี่แอมบอกว่า สู้ๆนะเป็นห่วง
take care เป็นห่วง
take care ผู้ชายตอบว่าเลิกพูดเพ้อเจ้อ
<laughs> แกจะร้องไห้ไปแน่แก hurt มา
เดี๋ยวฉันก็ลืมแล้วเธอ
อย่าพูดเพ้อเจ้อ <laughs>